อุบลราชธานีประชุมร่วมสังเกตการฝึกเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกที่ 2 ค่ะ
ผ่านระบบการประชุม
ที่ห้องประชุม POC ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีชั้น 4 นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนายเกริกชัยผ่องแผ้วปลัดจังหวัดอุบลราชธานีนายเสนีส้มเขียวหวานหัวหน้าสำนักงานจังหวัดอุบลราชธานีและหัวหน้าส่วนราชการร่วมสังเกตการฝึกเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระลอกที่ 2 ผ่านระบบการประชุมทางไกล Video Conference System จากห้องยุทธนาธิการและห้องพินิจประชานาถชั้น 2 ศาลาว่าการกลาโหมกรุงเทพมหานครโดยผู้อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานให้กระทรวงกลาโหมร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขเป็นเจ้าภาพร่วมการจัดฝึกทั้งนี้เพื่อทดสอบแผนแนวทางการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 แต่ละพื้นที่เพื่อทดสอบแผนแนวทางการจัดสรรและบริหารทรัพยากรทางการแพทย์ในภาวะวิกฤตด้านการสาธารณสุขกรณีผู้สงสัยติดเชื้อผู้ป่วยจำนวนมากเพื่อเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านทรัพยากรทางการแพทย์ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในกลุ่มจังหวัดเพื่อเป็นเวทีในการประสานงานระหว่างสาธารณสุขกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อการบริหารจัดการทรัพยากรด้านการแพทย์รองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ให้เกิดความเชื่อมั่นในการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยรูปแบบการฝึกเป็นการผสมผสานแก้ปัญหาบนโต๊ะ Tabletop Exercise TTX และการฝึกซ้อมเฉพาะหน้าที่ Functional Exercise FEX จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระลอกที่ 2 ในชุมชนของจังหวัดกลุ่มเสี่ยงซึ่งมีบริบทของประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่แตกต่างกันเช่นจังหวัดสมุทรสาครกลุ่มจังหวัดที่มีแรงงานต่างด้าวจังหวัดภูเก็ตที่เป็นช่องทางการเข้าออกของประเทศทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศกลุ่มจังหวัดท่องเที่ยวและกลุ่มจังหวัดที่มีลักษณะเฉพาะเช่นกรุงเทพมหานครชลบุรีและเมืองพัทยาด้านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าจากการสังเกตการประชุมแผนในครั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีจะได้นำไปขยายเตรียมปรับปรุงพัฒนาแผนในการเผชิญเหตุของจังหวัดเช่นในกลุ่มที่มีการจัดกิจกรรมกลุ่มคนจำนวนมากโดยให้ยึดหลักมาตรการกระทรวงสาธารณสุขคัดกรองเพื่อให้เกิดประโยชน์และทันต่อสถานการณ์มากที่สุดและเน้นย้ำให้ประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีการ์ดต้องไม่ตก
ความคุ้นเคยและพัฒนาผลลัพธ์จากการฝึกเพิ่มมาก